สวัสดีครับเพื่อนๆใน episode นี้นะครับผมก็มีของเล่นดีๆมาแนะนำให้ เพื่อนๆได้รู้จักกันนะครับ ผมเพิ่งสั่งเมื่อวานนี้เองครับแล้วก็มาถึงวันนี้ วันนี้ก็ค่อนข้างเร็วครับเพื่อนๆผมเพิ่งสั่งเมื่อวานตอน สายๆก็วันนี้ก็เข้าก็มาส่งเรียบร้อยละ ตัวนี้เป็นของเล่นที่มีประโยชน์มากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆ สำหรับใครที่ชอบ ให้บ้านหรือห้องพักห้องทำงานห้องน้ำนะครับมีกลิ่นหอมกลิ่นอโรมาต้องติดตามคลิปนี้เลยครับ อันนี้เป็นเครื่องพ่นไอน้ำนะครับเครื่องพ่นอโรมาซึ่ง จะทำให้ พื้นที่ของเพื่อนๆเนี่ยหอมอบอวลไปด้วยกลิ่นที่เพื่อนๆชอบนะครับวันนี้ผม ได้นำมา ปกติเนี่ยผมก็ชอบอะไรที่มันธรรมชาติแล้วก็กลิ่นที่มันโอเคอยู่แล้วนะครับก็วันนี้ผมก็จะได้นำมารีวิวแล้วก็ลองแกะกล่องแกะกล่องแล้วก็ได้ทดลองติดตั้งให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ วันนี้นะครับก็ จริงๆในการรีวิวเนี่ยครับผมเป็นคนตาบอดนะครับเป็นคนตาบอดแล้วก็ ผมก็ประเด็นสำคัญเนี่ยในเรื่องของการใช้งานในเรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยผมก็ไม่ค่อยกังวลเพราะว่าหลายๆช่องน่าจะมี รีวิวให้เพื่อนๆได้ทราบอยู่แล้วครับว่าเครื่องพวกนี้ มันมีคุณสมบัติสามารถทำอะไรได้บ้างแต่ว่าใน ช่องเรานะครับเราการรีวิวเนี่ยเราจะเน้นการเข้าถึงของคนตาบอดเป็นหลักนะครับวันนี้เราจะมาดูว่าตัวเครื่องตัวนี้ตาบอดซื้อมาเราใช้ได้หรือเปล่านะครับบางหลายๆคนเนี่ยซื้อมาแล้วใช้ไม่ได้แล้วเสียดายตังค์เข้าไม่ถึงนะครับบางทีก็เข้าถึงลำบากก็ค่อนข้างที่จะ เสียเวลาเสียตังค์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะมาดูนะครับมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าไอ้ตัวเนี้ยสิ่งที่ผมซื้อมาเนี่ยมันมันใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับแล้วก็เป็นประโยชน์จริงๆหรือเปล่าตัวนี้เป็น ตัวนี้นะครับเช่นเคยนะครับวันนี้ก็ต้องขออภัยเช่นเคยเพราะว่าผมถ่ายอยู่ที่ห้องของผมนะครับแล้วก็ ในส่วนของการ จับกล้อง ในส่วนของถือกล้องเนี่ย ผมได้ ใช้มือเดียวใช้ใช้มือในการถ่ายอยู่นะครับก็เดี๋ยวในครั้งหน้านะครับเดี๋ยวให้มันพร้อมกว่านี้เดี๋ยวผมก็จะได้หาขากล้องขาอะไรมาตั้งไว้ให้มันเป็นจิตจลักษณะนะครับเพื่อนๆดูจะได้ไม่ลายตานะครับ ก็ใครที่ มองเห็นก็จะได้เห็นภาพสวยๆไปด้วย ใครที่มองไม่เห็นก็โอเค เราก็จะได้บรรยากาศได้อะไรร่วมกันนะครับ โอเค วันนี้นะครับผม อันนี้เป็นเครื่องพ่นอากาศนะครับ เพื่อนๆ เครื่องพ่นอากาศที่ จริงๆแล้วมันจะมีขนาด สามร้อย มิลลิลิตร กับ ห้าร้อย มิลลิลิตร วันนี้ผมจัดตัว ห้าร้อย มิลลิลิตร มา แล้วก็ในขณะที่ซื้อครับเขาเขามีกลิ่นนะครับ มีกลิ่นให้เลือกนะครับ ผมเลือกกลิ่นส้มหวานมานะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวลองดูก่อนกลิ่นส้มหวานนะครับ อันนี้อันนี้เป็นหัว ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นหัวเชื้อนะครับ หัวหัวน้ำหอมนะครับ โอเค อันนี้เป็น หัวน้ำหอม แล้วก็เพื่อง่ายๆนะครับ เพื่อเป็นความงานง่ายได้ผมก็แกะถุงอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าผมใช้มือเดียวก็จะได้สะดวกนะครับ อันนี้แกะเปิดขึ้นมานะครับ อันนี้กล่องนะครับ มันก็จะมาเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวนะ โอเค เดี๋ยวผม อ่ะโอเค ดึงขึ้นแล้วกันนะครับแป๊บนึงนะครับ โอเค ในกล่องก็ไม่มีอะไรแล้วครับเพื่อนๆ นี่ตัวนี้ นะครับ ประเด็นไฮไลท์สำคัญ ในกล่องไม่มีอะไรแล้วครับ อันนี้ผมเอากล่องออกไว้นะครับ ไฮไลท์สำคัญก็ตัวนี้ครับ จะมี ถุงกันกระแทกหุ้มหุ้มมานะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมลองเปิดดูตัวนี้มันจะเป็น งัดขึ้นได้ครับ ตัวนี้เดี๋ยวนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นปุ่มนะฮะ จะเป็นปุ่ม โอเคนะครับ ก็จะมีสองปุ่มนะครับ สองปุ่มจากซ้ายไปขวานะครับ หันหน้าเข้าหา เครื่อง นะครับ ก็จะมีปุ่ม mist นะครับ ปุ่ม mist ก็เป็นเรื่องของปุ่มเปิดปิดนะครับ แล้วก็เรื่องของการตั้งเวลานะครับ แล้วก็ปุ่มทางปุ่มทางขวามือนะครับ ปุ่มทางขวามือเนี่ยก็จะเป็นปุ่มเรื่องของการปรับความแรงของการพ่นไอน้ำนะครับ ก็การตั้งเวลานะครับ การตั้งเวลาเครื่องนี้จะมีตั้งเวลา หนึ่งชั่วโมง สองชั่วโมง สามชั่วโมงพ่นทีนึงนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆครับว่าจะตั้งให้มันพ่นถี่ขนาดไหนนะครับ อันนี้ก็จะมีในส่วนของการตั้งเวลาด้วย เดี๋ยวผมจะไปลงลึกการใช้งานอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมเปิดฝาออกมานะครับ อันนี้เป็นเป็นฝานะครับนะครับเพื่อนๆครับเปิดออกมา อันนี้เป็นฝาครอบ เดี๋ยวผมวางไว้ตรงนี้ก่อน สิ่งที่เขาแถมมานะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวถังอ่าเป็น ถังในการเทน้ำลงนะครับ ไม่ใช่ถัง เป็นตัวกรองน้ำครับ ตัวเราก็ไปไปเอาน้ำมาแล้วก็ใส่ลง อ่าเขาเรียกกันนะเป็นตัว ตวงอ่าตวงน้ำนะครับ เอาน้ำเทใส่ตรงนี้แล้วก็มาเทเทลงถังใช้นะครับ ตัวนี้รองรับขนาดน้ำปริมาณน้ำได้ ห้าร้อย มิลลิลิตร นะครับ ก็หรือว่าครึ่งลิตร อันนี้เป็นอะแดปเตอร์ครับ อะแดปเตอร์ที่เขาแถมมา ตัวนี้เป็นเสียบไฟนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นรีโมทครับเพื่อนๆ รีโมท สามารถใช้รีโมทคอนโทรลได้นะครับ ก็จะเป็นปุ่มควบคุมปุ่มเปิดปิดปุ่มตั้งตั้งความ เขาเรียกอะไรตั้งความแรงของไอน้ำแล้วก็ปุ่มตั้งเวลานะครับโอเคเดี๋ยวเรา อันนี้ไม่ที่เหลือไม่มีอะไรแล้วครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราลองอ่า มาใช้งานกันนะครับเดี๋ยวผมจะไปเติมน้ำครับเพื่อนๆเดี๋ยวเติมน้ำแล้วก็เดี๋ยวเราลองไป ติดตั้งกันดูนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอเวลาเติมน้ำแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคตอนนี้ผมเติมน้ำมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็อันนี้ครับประมาณนี้อันนี้ผมเติมค่อนข้างเต็มนะครับเพื่อนๆก็จุน้ำได้ห้าร้อย ห้าร้อย มิลลิลิตร นะครับ แล้วก็จริงๆตรงนี้ครับมันจะเป็นอยู่ตรงใต้ใต้เครื่องครับเพื่อนๆใต้เครื่องมันจะมีที่เสียบที่เสียบปลั๊กอยู่เดี๋ยวแต่ว่าเบื้องต้นเดี๋ยวผมจะเติม ผมจะเติมตัวสารก่อนอันนี้ครับอันนี้เป็นขวดสารที่เขาแถมมา วิธีการเติมนะครับผมก็หมุนออกนะครับอันนี้หมุนออกนะครับ หมุนหมุนฝาออก หมุนฝาออกเขาบอกว่าเติมลงไปสัก สองถึงสาม หยดนะครับเดี๋ยวลองดู ก็ผมก็เติมลงไปเยอะหน่อยขึ้นอยู่กับคนชอบนะครับ อืม เริ่มได้ได้กลิ่นนะผมเทลงไปได้กลิ่นอยู่ อ่ะลองดูนะครับเดี๋ยวผม ผมไม่แน่ใจว่าผมเติมลงไปเยอะป่ะ อ่ะเติมลงไปเยอะๆเลย กลิ่นเฮ้ยกลิ่นส้มหอมมากเพื่อนๆกลิ่นส้มหอมมาก อืม อืมประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ โอเค นะครับเดี๋ยวผมปิดก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ จะปิด ปิด โอเคถ้าไม่หอมเดี๋ยวผมมาเติมใหม่ <laughs> อันนี้ก็ได้กลิ่นแล้วครับเพื่อนๆก็ ค่อนข้างที่จะโอเค นะครับหลังจากนั้น ผมจะ ก่อนที่ผมจะเสียบปลั๊ก ผมจะเอาฝาตัวนี้ครับปิดลงก่อน นะครับตรงเนี้ย ตรงด้านบนนะครับเพื่อนๆมันจะมีสังเกตดูว่ามันจะมีตรงตรงนี้ครับ มันมีช่องที่จะให้พ่นออกครับตัวนี้ครับ ตรงนี้มันจะพ่นพ่น ไอ้น้ำออกซึ่งเพื่อนๆสามารถเอาหมุนไปด้านไหนก็ได้อยากให้มันปกติมันจะขึ้นที่ด้านบนอยู่แล้วครับเพื่อนๆก็ผมอยากให้มันออก ผมอยากให้มันอยู่ด้านหน้าตรงนี้ผมก็ใส่เข้าไปด้านหน้าครับ ใส่ด้านหน้าแล้วก็ หมุนขยับขยับสักหน่อยครับเพื่อน แป๊บหนึ่งนะผมผมวางกล้องก่อนแป๊บหนึ่งครับ นะครับ ประมาณนี้ครับเพื่อนๆเนี่ยตัวนี้นะครับ ไอ้ตัวนี้มันจะพ่นน้ำเออพ่นตัว ตัว ที่ ฟอกอากาศออกมานะครับ ฟอกอากาศออกมาแล้วก็ ตัวเดี๋ยว เสร็จแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยครับตรงนี้ตรงนี้ตรงด้านล่างตัวนี้ครับจะเป็นที่เสียบปลั๊กเดี๋ยวผมวางกล้องแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำมันหก เพราะว่าผมอยู่คนเดียวขออภัยจริงๆผมไม่ได้ ผมไม่ได้มีขาตั้งถ้าผมมีขาตั้งเพื่อนๆก็จะเห็นทั้งหมดนะเดี๋ยว แต่ว่าใช้ไม่ยากครับเพื่อนๆคนตาบอดใช้ได้เลยไอ้ตรงที่เสียบ เสียบสายไฟมันจะอยู่ใต้ใต้ก้นของเครื่อง ก็เสียบเสียบไม่ยากนะครับเสียบแล้วก็เอาสายไฟ ยื่น ยื่นไปด้านหลังนะครับด้านหลังเครื่อง นะครับ ยื่นไปด้านหลังเครื่องตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้โอเคเนี่ยผมเนี่ยผมผมเสียบไว้ตรงนี้ครับเพื่อนๆเนี่ยมองมองเห็นไหมเนี่ยโอเคนะครับอันนี้ผมเสียบเสียบเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมเอาตัวขวด ขวดตัวนี้เอาลงมาก่อน ขวดน้ำยาล้างห้องน้ำโอเค เดี๋ยวผม อ่าผมทำตัวกล่องนี้ไว้พอดีครับเพื่อนๆเดี๋ยว ตัวนี้นะครับผมจะเสียบ เสียบแล้วก็เอา อันนี้ลงมาพอดีนะครับ อ่า แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคอันนี้ผมจะเสียบปลั๊กนะครับเสียบปลั๊กตัว นี่นะครับผมก็เสียบปลั๊กเสียบเข้า นะครับพอเสียบแล้วมันจะดังจะดังติ๊ดๆนะครับโอเคผมเสียบแล้วก็ผมก็ปิดไว้แล้วก็เดี๋ยวผมค่อยมาเก็บสายแล้วกันนะครับ ตัวนี้ครับโอเคเดี๋ยวผมลองเปิดดู นะครับเปิดปุ๊บ นะครับอันนี้อันนี้ผมเปิดเรียบร้อยแล้วผมจะปรับการพ่น เริ่มแล้วครับเพื่อน เห็นไหม มันดูดขึ้นมา ผมได้ยินเสียงมันดึงน้ำครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับแล้วก็มีไฟขึ้นมานะครับ มีไฟแล้วก็เดี๋ยวมันจะทำการพ่นขึ้นมานะครับเดี๋ยวเราลองดู ตอนนี้ผมได้ยินเสียง ได้ยินเสียงน้ำครับเพื่อนๆเดี๋ยวรอดูก่อน ว่าจะยังไงนะเดี๋ยวลองดูก่อน ตัวนี้เป็นเครื่องพ่นไอน้ำนะครับเพื่อนๆก็มันมีกลิ่นถ้าเพื่อนๆอยากให้ห้องแบบหอมๆก็ มันก็เอาตัวนี้แหละครับไปติดไว้เลย ไม่ได้ไม่ต้องเปลืองพวก น้ำยา ปรับอากาศน้ำยาอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจับดูก่อน นะฮะ เนี่ยครับมันพ่นครับผมผมรู้สึกว่ามันพ่น มีมีลมออกมาครับเพื่อนๆมีลมออกมาเดี๋ยวผมกดอีกครั้งหนึ่งก่อนนะ นะครับก็จะพ่นแรงขึ้น เนี่ยเอาผมเอามืออังอย่างนี้ครับผมได้ ได้อ่าได้เย็นๆนะ <laughs> ได้รู้สึกเย็นๆว่ามันมีมีลมมีไอน้ำออกมา เริ่มหอมครับเพื่อนๆผมดมดูแล้วหอมหอม อ๋อ ตรงตรงปุ่มตัวนี้ครับมีสามปุ่มนะครับเพื่อนๆมีสามปุ่ม มีปุ่มปรับ ความดังปรับความแรงแล้วก็เรื่องของโหมดการตั้งเวลานะครับปุ่มที่สาม ก็เดี๋ยวเราเข้าไปใช้งานกันดู เฮ้ยโอเคเลยครับใช้ได้ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราดู อืม อืมอืมโอเคใช้ได้ใช้ได้ กลิ่นเริ่มออกมาแล้วครับเพื่อนๆโอ้ยโอเคเลยครับเพื่อนๆตัวนี้มันมันพ่นมา พ่นออกมาครับ พ่นออกมาเย็นเลยครับเหมือนเหมือนกับอันนี้เลย ตัว ตัวนี้ น่าจะเป็นตัวเปิดปิดครับเพื่อนๆเปิดปิดแล้วก็ปิดไฟ ตัวขวามือสุดนะครับก็จะมีปุ่มเปิดปิด เปิดเปิดปิดไฟแล้วก็เปิดเปิดเปิดการทำงานเครื่องแล้วก็เปิดปิดไฟเครื่องนะครับ ตรงด้านซ้ายมือนี้น่าจะเป็นเรื่องของการ ตั้งตั้งความถี่ในการพ่น นะครับก็จะมีหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมง โอเคเดี๋ยวผมปรับแรงๆไว้เลยกัน นะผมได้ยินเสียงด้วยนะเพื่อนๆนะผมได้ยินเสียงด้วยมันพ่นออกมาครับ โอเคครับได้กลิ่นเริ่มได้กลิ่นแล้วครับเพื่อนๆตอนนี้หอม <laughs> หอมมากนะครับเพื่อนๆลองดูนะครับลองเอาไปใช้งานดู แล้วประมาณนี้ครับเพื่อนๆคนตาบอดใช้ไม่ยากเลยนะครับใช้ไม่ยากเลย แล้วก็ตัวนี้ครับจะทำให้เครื่องให้อากาศให้บรรยากาศที่บ้านท่านหอม ตามกลิ่นที่ท่านต้องการ มีกลิ่นให้เลือกเยอะเลยนะครับอันนี้ผมเลือกกลิ่นส้มมา โอเคครับประมาณนี้ครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรา มีอะไรดีๆเดี๋ยวผมนำมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักอีกครั้งนะครับวันนี้ลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ